เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทโปเกมอนได้ประกาศข่าวที่ผมคิดว่าหลายๆคนไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เด็ดขาด คือ Pokemon Legends Z-A ที่เนี่ยก็มาจากเกม Pokemon X and Y นะครับ แล้วก็อยู่ในทวีปคาร์ลอส ใช่ครับ คือเขาเลือกที่จะข้ามข่าวอะไรที่แบบคนคาดเดาได้ง่าย เช่น Pokemon Black and White Remake Pokemon Let's Go Johto โดยวิดีโอนี้นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลมันมีอยู่น้อยมาก จะเป็นวิดีโอชวนคุย วิเคราะห์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ซูดกาวให้มันลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ เพื่อที่เราจะมามโนกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง Pokemon Z-A เราต้องย้อนความกลับไปไกลหน่อยนะครับ ประวัติของมันเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจาก Pokemon X and Y นะฮะ X and Y เป็นเกมโปเกมอนภาค หก นะครับ หลายๆคนจะรู้จักเกมนี้เพราะว่า หนึ่ง คือแอนิเมะซาโตชิมันเท่มากนะครับ มีกบเทพเกโคกะ มีการแปลงร่างเมกาด้วย คือความเท่ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในเกมนี้หมดเลย แต่ว่าซีรีส์เกมเนี้ยมันอายุสั้นมาก เพราะว่ามันออกมาได้ไม่กี่ปีเนี่ย ปกติโปเกมอนจะมีออกมา สาม ภาคใช่ไหมครับ Ruby Sapphire Emerald Gold Silver Crystal Diamond Pearl Platinum แต่ว่า X and Y เนี่ยไม่ได้มีภาค สาม ที่เรียกว่าโปเกมอน Z ออกมา เพราะว่าเขาจะรีบปั่นนะฮะโปเกมอน Sun and Moon ออกมา ให้มันทันปีที่ ยี่สิบ ของโปเกมอนนั่นเองนะครับ ทีนี้ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นเพราะว่าโปเกมอนในตำนานหน้ากล่องของโปเกมอน Z ครับชื่อว่าไซกาเนี่ยมันไม่ได้รับรายละเอียดหรือว่าความรักเพิ่มขึ้นเลยนะฮะ ปกติเทพหน้ากล่องอย่างกิราทิน่าเรควาซาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาทำออกมาใน สอง ภาคแรกเขาไม่ได้มีสล็อตในการให้เนื้อเรื่องอ่ะเขาก็เลยทำภาคที่ สาม มาเพิ่มเป็นสล็อตที่มันสามารถมีเนื้อเรื่องเพิ่มได้ แต่ว่าไซกาดโดนข้ามไปเลยนะฮะ ใน Sun and Moon ก็มีเนื้อเรื่องของไซกาดที่มันสามารถแปลงร่างได้เป็นจากร่างงูที่เขาบอกว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นร่างหุ่นยนต์ที่เขาบอกว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายหลังนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับ ตำนานของโปเกมอนเทพภาค X Y กับ Z เนี่ยมันยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ถูกพูดคุยกัน โปเกมอนภาค X and Y เนี่ยมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับ เป็นคนยักษ์นะฮะ ชื่อว่า เอ ซี นะฮะ เนื้อเรื่องก็จะบอกนะครับว่าประมาณ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยมันมีสงครามระหว่าง สอง ทวีปนะครับ ซึ่งทั้งสองทวีปเนี้ยก็ใช้โปเกมอนสู้กันแบบเป็นเครื่องมือเลยแหละ ซึ่งโปเกมอนของ เอ ซี นะครับที่เป็น Floette เนี่ยก็โดนลากไปสู้ในสงครามด้วย แล้วก็โชคร้ายนะครับที่โปเกมอนตัวเนี้ยมันเสียชีวิต เอ ซี เนี่ยเขาก็เศร้ามากนะครับที่เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยเสียชีวิตไป แต่ว่าที่สำคัญกว่าก็คือเขาแค้นมาก เขาก็เลยหาวิธีนะครับทำให้สงครามนี้จบลง ในภาค X เนี่ยจะบอกว่าเขาสร้างเครื่องจักรขึ้นมาอันนึงเพื่อทำให้โปเกมอนของเขาฟื้นคืนชีพได้ แต่ว่าในภาค Y เนี่ยบอกว่าสร้างเครื่องจักรขึ้นมาเพื่อทำการจบสงครามนะฮะ จริงๆมันเครื่องจักรเดียวกันแหละ โดยสิ่งนี้ที่เรียกว่า Ultimate Weapon เนี่ยอาวุธสุดยอดอะไรของเขาเนี่ยก็คือมันจะดูดพลังชีวิตจากโปเกมอนหลายๆตัวนะครับ แล้วก็สามารถทำให้โปเกมอนที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพได้ แล้วก็สามารถใช้ยิงเป็นอาวุธใหญ่เพื่อจบสงครามได้ด้วย ซึ่ง เอ ซี ก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนรักของเขาขึ้นมาได้ แล้วก็จบสงครามได้ และในขณะเดียวกันเขาก็ได้ชีวิตที่อมตะขึ้นมาด้วย แต่ว่าไอ้โปเกมอนเพื่อนของเขาเนี่ยรู้สึกเศร้ามากที่ การมีชีวิตของมันเนี่ยไปฆ่าชีวิตโปเกมอนทั้งหลายให้ตายลงไปนะครับ มันก็เลยตัดสินใจที่จะแยกทางกับ เอ ซี นะครับ สามพัน ปีอ่ะก็ไม่มาหาอีกเลยนะครับ จนกระทั่งในเนื้อเรื่องของ X and Y เนี่ยพระเอกของเราก็ไม่รู้ไปช่วยอะไรนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้สามารถมาคืนดีกันได้ ทีนี้กลับมาที่ Pokemon Legends Z-A ซึ่งก็แน่นอนครับ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับ เอ ซี แหละครับ ชื่อมันส่อซะขนาดนี้นะ ซี เอ เนี่ยมันบอกว่าเป็นแผนการพัฒนาเมือง ให้คนกับโปเกมอนสามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่ได้มีบอกว่า setting เนี่ยย้อนอดีตไปลึกแค่ไหน หรือว่าเป็นในอนาคตหรือเปล่า แต่ว่าดูจากพิมพ์เขียว blueprint ที่มันโชว์มันก็ดูจะเป็นการย้อนยุคนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะย้อนยุคแค่ประมาณ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณยุคที่แบบคนเพิ่งสร้างเมืองใหม่ๆอ่ะ ผมคิดว่าหน้าที่ของเราอันนี้คิดเองนะ ก็คือการช่วยให้เมืองเนี้ยที่เรียกว่า Lumiose City เมืองที่ใหญ่ที่สุดของทวีปคาร์ลอสเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นมาได้ แล้วก็คนกับโปเกมอนก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ใน Pokemon Legends Arceus เนี่ยเนื้อเรื่องมันย้อนไปประมาณ สองร้อย ปีนะฮะ เป็นยุคที่คนกับโปเกมอนแบบไม่ได้สนิทกันเลยนะครับ แล้วก็โปเกมอนก็พร้อมที่จะบวกเราตลอดเวลาแบบโปเกมอนโจมตีเราได้นะฮะ แต่ว่าในยุคนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีโปเกมอนที่มันดุร้ายขนาดใน Pokemon Legends Arceus คนกับโปเกมอนก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมามากแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบอยู่ร่วมกันเป็นแบบครอบครัวหรือว่าคนรักโปเกมอนมาก เผลอๆจะมีการพูดถึงในอดีตที่คนเอาโปเกมอนมาใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการทำสงครามด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเราดูอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างที่มันแตกต่างจากโปเกมอนอาเซอุสทั้งในเรื่องของการเล่าเรื่อง แล้วก็ในเรื่องของ mechanic ของเกมด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมาพูดคุยกันก่อนด้วย เสน่ห์ของ Pokemon Legends Arceus ก็คือมันเป็นการเล่าเนื้อเรื่องที่ย้อนหลัง แล้วมันก็จะมีการแนะนำตัวละครต่างๆ ที่เป็นแบบบรรพบุรุษของตัวละครที่เรารู้จักกันดี เช่นอย่างโวโลหรือว่าบรรพบุรุษของชิโรนะ อันนี้สามารถแนะนำบรรพบุรุษได้เหมือนกัน แต่ว่าดูจากระยะเวลานะ มากสุดน่าจะเป็นได้แค่แบบคุณปู่คุณย่าหรือว่าปู่ทวดอะไรเงี้ยนะครับ ไม่น่าจะลึกไปกว่านั้น อย่างที่สองนะครับ Legends Arceus เขามีการแนะนำระบบต่างๆ เช่น การไปบวกกับโปเกมอนป่าที่มันดุร้าย ผมไม่แน่ใจว่าด้วย setting ที่แบบมันแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีย้อนหลังเนี่ย โปเกมอนป่ามันจะดุร้ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่า แล้วอย่างนั้นเนี่ยระบบของการที่เราไปบู๊กับโปเกมอนป่าไปหลบนู่นหลบนี่โยนบอลปาอัดใส่หน้าอะไรเงี้ย มันจะยังมีอยู่ได้หรือเปล่านะครับในเกมนี้
ซึ่งหลังจากที่ตัวเกมประกาศมาได้ไม่นานทางบริษัท Nintendo ก็ได้ทวีตผ่านบัญชี Twitter ของ Nintendo America นะครับว่า Pokemon Legends Z-A เนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่เกิดขึ้นแค่ในเมือง Lumiose City เท่านั้น เน้นคำว่าแค่ในเมืองนี้เท่านั้น หมายความว่า map ของเกมเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่กว้างมากๆ ซึ่งผมคิดว่าคำประกาศเนี้ยก็คือทำให้ map มันเล็กลงเยอะมาก แต่ว่ามันไม่น่าจะตัดส่วนของโปเกมอนป่าออกไปได้ มันอาจจะมโนว่าเมืองเนี้ยมันเป็น map ที่ใหญ่มาก แล้วมันก็มีพื้นที่ที่มีโปเกมอนป่าเดินอยู่ แล้วก็อาจจะมีโปเกมอนดุร้ายมาบวกเราด้วยในบางพื้นที่ เอ๊ะ เป็นไปได้หรือเปล่านะ
อีกอย่างหนึ่งที่ Arceus เขาแนะนำมานะครับ ก็คือ ฟอร์มใหม่แล้วก็โปเกมอนสปีชีส์แบบใหม่ โดยเขาก็บอกว่าโปเกมอนบางตัวเนี่ยในอดีตเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างทำให้โปเกมอนตัวเนี้ยเปลี่ยนร่างไป เช่นบาคุฟุนที่อยู่ในฮิซุยในอดีตนะฮะได้รับพลังวิญญาณมากจนกลายร่างเป็นบาคุฟุนเวอร์ชันฮิซุยแต่ว่าพอเป็นรูปแบบ Legends Z-A เนี่ยถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่เมือง ถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนระยะเวลาของการดำเนินเนื้อเรื่องมากขนาดนั้น ผมคิดว่ามันยากนะที่มันจะมโนรูปร่างใหม่ของโปเกมอนขึ้นมาได้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะทำก็คงทำได้แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบการแถเยอะหน่อยอะแต่ว่าโปเกมอนภาคอื่นๆล่ะ เจ็ด แปด เก้า Scarlet Violet Sword Shield Sun Moon เนี่ย ถ้าบอกว่าเอามาอยู่ในภาคคาร์ลอสนี่ได้เนี่ย ก็โอเค สามารถสร้างฟอร์มใหม่ได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ Pokemon Legends Arceus ทำขึ้นมาแล้วผมคิดว่าทำได้ดีก็คือบอสโปเกมอนนะฮะ Legend Arceus จะไม่ได้มีการตียิม เพราะว่าสมัยนั้นไม่มียิมนะฮะ มันจะมีบอสโปเกมอนให้เราไปสู้ พอสู้กับบอสตรงนี้เสร็จก็จะเปิด map พื้นที่ต่อไปไปเรื่อยๆ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าสามารถนำมาเชื่อมโยงกับโปเกมอนไททันได้ง่ายนะครับ ก็คือการแปลงร่างเมกาใช่ครับ เขาบอกเลยนะครับว่าการแปลงร่างเมกาเนี่ยจะกลับมา คือในเกม Pokemon X and Y มันก็มีเมกาอยู่ระดับหนึ่ง Omega Ruby Alpha Sapphire ก็มีเมการะดับหนึ่ง ผมคิดว่าในภาคนี้มันก็พูดได้ง่ายๆว่าแบบ เอ้ยจริงๆแล้วโปเกมอนตัวอื่นก็แปลงร่างเมกาได้นะ แค่ในภาค X and Y กับ Omega Ruby Alpha Sapphire เนี่ยเราแค่ไม่เจอหินเมกาของตัวนั้น เพราะฉะนั้นแล้วการมโนสร้างเมกาฟลายกอนเมกาบาคูฟุนเมกาซุยคูนอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำได้นะครับ แค่มันบอกว่าเออมันก็แค่มีหินเมกาใหม่ขึ้นมา เราแค่ไม่เจอมันในเกมที่เราเล่นที่ผ่านมาเอง โดยระบบถ้ามันจะตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเอ้ยอยู่ดีๆ มีพลังงานปริศนาทำให้โปเกมอนป่าสามารถแปลงร่างเมกาได้แล้วโปเกมอนพวกนี้มันคลุ้มคลั่ง เราในฐานะเทรนเนอร์ไปช่วยหยุดโปเกมอนพวกนี้หน่อยไหม แค่นี้เองครับ ก็เป็นการแนะนำทั้งระบบว่าโปเกมอนป่าแปลงร่างเมกาได้ มีโปเกมอนบอสให้เราไปสู้ แล้วก็สามารถดำเนินในเรื่องต่อไปได้โดยคล้ายกับอาเซอุสที่สุด มันน่าจะเป็นประมาณนี้คือหน้าที่เราก็คือการสร้างเมืองนี้ให้มันน่าอยู่ เมืองนี้ขาดช่างทำผมขาดคนขายเสื้อผ้า ขาดคนทำเบเกอรี่ ไปจับโปเกมอนหมาตัวนี้มาทำเบเกอรี่ ไปจับโปเกมอนแมงมุมมาทำเสื้อผ้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะรวม mechanic ของการสำรวจเมืองต่างๆของ Legend Arceus แล้วก็พัฒนาเมืองด้วย Legend Arceus ก็มีระบบพัฒนาเมืองนะ เช่นแบบเราไปจับโปเกมอนมาให้กับคนในเมือง คนในเมืองก็จะอยู่ร่วมกับโปเกมอนได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็จะแบบมีสีสันมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ภาคเนี้ยมันน่าจะแบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก สุดท้ายนะครับที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือชื่อของเกมนะครับ Pokemon Z-A นะฮะ C หรือว่า Z เนี่ยยังไงก็คือไซกาใช่ไหมครับ แล้วก็ Z A อาจจะหมายถึงว่าเกี่ยวกับข้องกับ เอ ซี หรือเปล่าเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วที่ยังมีชีวิตอยู่นะ เราอาจจะเดินไปเจอเขาแล้วช่วยเขาหรือเปล่านะ แต่ทีนี้เนี่ยโปเกมอนในตำนานที่จะเป็นจุดนำของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะฮะ จะกลับมาเล่าเรื่องของเซอร์เนียสกับอีเวลทอลโปเกมอน แห่งความตายและการมีชีวิตอยู่นะครับ สองตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนหน้ากล่องของ X กับ Y ซึ่งจะทำก็ได้ เพราะว่า สองตัวนั้นก็อย่างที่บอกคือตำนานมันยังมีอีกเยอะให้พูดถึงนะฮะ แต่ว่าถ้ามันจะพาดหัวว่าเป็น ซี เอ แล้วอ่ะ แล้วก็ถ้าเทียบกับว่าไซการ์ดเนี่ยไม่มีอะไรมากกว่านั้นอีกอ่ะ ผมคิดว่าจุดเด่นมันควรจะกลับมาอยู่ที่ไซการ์ดมากกว่า โดยทางเลือกของเราเนี่ยวันนี้ผมคิดมาดูดมาอย่างเต็มที่นะครับ ดูดกาวมาอย่างเต็มที่ สาม รูปแบบ อย่างแรกตรงไปตรงมาสุด เมกาไซการ์ดก็คือแปลงร่างเมกาได้ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆเลย แล้วก็อาจจะบอกว่าเซอร์เนียสกับเอเวอร์ทอร์ก็แปลงร่างเมกาได้เหมือนกันนะครับ เพื่อแบบเพิ่มโปเกมอนเท่ๆขึ้นมาอีกนะครับ ให้เราสามารถจับได้หรือเอามาเล่นได้ อย่างที่สองนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าไซการ์ดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายฟอร์มนะครับ มีฟอร์ม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงูนะครับ เป็นตัวที่เรารู้จักกันดี แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ่นยนต์แบบ super robot เขาอาจจะมาใน way ของยูยูฮาคุโช บอกว่ามีไซการ์ด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเก่งเทพขึ้นไปอีก ไซการ์ดเนี่ย มันดูแบบเป็นหุ่นยนต์มากไปอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมว่าเราสามารถทำเป็นอีก way นึงก็ได้คือเหมือนกับไอ้ Imperial Dramon ใน Digimon นะครับ มันจะมีร่างหุ่นยนต์แล้วก็มีร่างมังกรแบบเถื่อนๆเลย ผมว่าอาจจะบอกว่าเป็นไซการ์ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มมังกรก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็มีโอกาสทำให้มันดูเท่ได้ หรือว่าจะไป way แบบโอเมกามอนก็ได้นะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับดิจิมอนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไซการ์ดมันดูเหมือนดิจิมอนมาก แบบรวมร่างกับอีเวลทอร์กับเซอร์เนียส ข้างหนึ่งเป็นแบบกวางที่ใช้เป็นดาบ อีกข้างหนึ่งเป็นแบบนกที่ใช้เป็นปืนได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ทำเป็น way นั้นเลยก็ได้นะครับ รวมร่างกันนะฮะ ก็เท่ไปเลย ซึ่งพอพูดถึงสามตัวเนี้ย ผมก็บางอ้อแล้วว่าสาเหตุที่โปเกมอน ดี แอล ซี ของ Scarlet Violet เขาไม่ได้แจกแค่สามตัวนี้ก็เพราะว่าเขาคงหาเรื่องให้เอาโปเกมอนสามตัวนี้กลับมาให้เราเจอกันนั่นเองในเกมนี้นะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ คุยเรื่องวางจำหน่ายของเกมก่อน เขาบอกว่าจะขายปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับว่าขายเร็วสุดเนี่ย ก็อีก สิบ เดือนเลยนะฮะ ถ้ามันจะมาเดือนหนึ่งจริงๆนะ ซึ่ง Legend Arceus เนี่ยก็มาต้นปีนะครับ มกราวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเราบอกว่าทีมพัฒนา Arceus ทำ Legend z-A ต่อนะครับ ก็เท่ากับว่าทีมนี้เนี่ยจะมีเวลาในการพัฒนาเกม สาม ปี จริงๆไม่ถึง สาม ปีด้วย เพราะว่าปกติแล้วเกมมันต้องทำเสร็จก่อน ถึงจะทำไปเป็นตลับแผ่นเพื่อผลิตออกมา แล้วก็เพื่อส่งไปในร้านจัดจำหน่ายต่างๆ เอาตีให้สัก สอง ปีครึ่งแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาคุณภาพได้โอเคหรือเปล่านะ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ขอพูดประมาณเท่านี้แล้วกัน จริงๆแล้วก็ข้อมูลมีน้อย แต่ว่าตื่นเต้นมากๆ คิดว่าถ้าไม่ทำวิดีโอนี้ออกมา ก็คงนอนไม่หลับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์บอกได้นะครับ จะมโนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาคุยกัน พิมพ์ขำๆไว้นะครับ เผื่ออนาคตมีประกาศออกมาเพิ่มแล้วจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ตลกดีว่ะ พูดผิดพูดถูกอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าอยากติดตามก็กดติดตามได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ